ผมไม่ได้ไปเพราะผมถ่ายละคร
แต่เราก็เลือกที่จะมาทำงานเพราะว่าเรารักในการทำงาน
เออ
เรื่องจริงเรื่องจริงของหลุย
กูเกลียดที่ฟ้องชาวเน็ตอ่ะ
ของชาวเน็ตหนึ่ง
มึงมึงหัวครูมันมันเบี้ยวเบี้ยวป่ะ
มันหล่อพี่มันหล่อมันหล่อมันหล่อ
โอเค เราต้องมั่นใจ
เนี่ยเนี่ยกูเกลียดตัวเนี้ย
เราต้องมั่นใจทุกคน
กูเกลียดตรงนี้กูเกลียดตรงนี้
น้องรัก
น้องสอนให้เรามั่นใจเราก็ต้องมั่นใจ
ลุยน้องรัก
นี่ความจริงเขาเรียกให้พี่ทำผมนะ แต่ผมบอกไม่ต้องทำคือตรงนี้หล่ออยู่แล้วเข้าได้เลย
ใช่ ไอ้ ไอ้หลุย
น้องถามคำแรกว่าทำแล้วยังไม่ทำเหรอพี่มันรู้สึกเหมือนทำแล้ว
เออ
ไอ้หลุยพูดเหรอ
โอ้
ใช่
เนี่ยสิ่งผิดพลาดในชีวิตของมัน มีไม่กี่อย่าง
แหละ
อยากไปอะอยากไปหาซาร่าอยากไปหาฟิมิโน่
ตรงนี้มีแจนแล้วมันจะยังไงอะ
นี่ทุกคนตรงข้ามผมมีผู้หญิงมีผู้หญิงมีผู้หญิงเซ็กซี่
เอ้ย
ว้าวโอ้ my god
แอบถ่ายอยู่แล้วคะ
มาก
พอแล้วทุกคนไม่ต้องดูเยอะ ไม่ต้องดูเยอะ เดี๋ยว
หนู
แค่โรงแรมก็ก็ก็น่ากลัวพอละ อย่าอย่าดูอะไรให้มันน่ากลัวไปมากกว่านี้
ไม่เคยเจอใครชั่วเท่านี้เลยเสียงเข้าไปไหมคะ
ใครที่มีคลิปที่แจนะครับล้มจากเก้าอี้เมื่อวานกรุณาแท็กผมมาหน่อยผมอยากเห็นมากอยากเห็นมาก
เอาพี่แจนล้มเหรอ
ก็บอกแล้วว่า
หงาย
มึงมันนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยเก้าอี้สนามเดินป่าแล้วมัน
ตอน
อ่ะ
หงายลงไปเลย
อ๋อ
ดี
เอ็นเอ็น
ดีที่มันไม่ได้เป็นชุดอะไรแบบเนี้ย
เป็นชุดแบบกางเกงยีนยุคดีไม่แล้วตอนนั้นทุกคนก็ห้องก็คือเงียบเว้ยตอนที่ฉันก็ตอนที่ฉันกำลัง
คือเอ็นเราเราเอ็นไปเยอะเหรอ
น้องยังไงเองวะ
เอ็น
เอ็นไปเยอะใช่ป่ะเอาขาดันป่ะ
คือ อะไรนะ
เอาขาดันด้านล่างมาแล้วแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือกำลังขยับตัวแค่ขยับตัวคือนั่งขึ้นมานั่งข้างบนไว้แล้วก็นั่งขัดสมาธิแล้วก็ขยับตัว
อาจจะเป็นจังหวะที่น้ำหนักหายเอง
เออแล้วมันไปอย่างงี้
แล้วแล้วก็แบบเอ็นแบบไอ้เหี้ย
อ่ามันมันช้ามาก
เรียบร้อย
เออ
ขยับกันขึ้นแบบ
ใช่สโลว์แล้วทุกคนก็คือมองแบบ
มันช้าเลยตอนแรก มันมีความคิดที่สะบัดได้ด้วยเหรอตอนไหนอะ
ใช่คือแบบเชี่ยอะไรช้ามากช้ามากแล้วแบบทุกคนก็ไม่ทำอะไรเราก็ไม่ทำอะไร โอเค
จง
ปล่อยตาม
ยอมรับ
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยทุกคนเขาพูดอยู่คนเดียวเลย
เอ๊ะ
แต่เขาชอบนะเอาจริงเขาเป็นคนฮาเขาเป็นตลก
เฮ้ยตัวเองไม่ตลก
เขาเป็นตลกคือคือ
เขาเป็นตลก
เลย
เป็นเป็นสวยเป็นน่ารักแล้วยังเป็นตลกอีก
หนูเป็นนางเอกเป็นนางเอกค่ะ
เป็นนางเอกด้วย
นางเอกนางเอก
อืมฟังฟังเขา
เราเราเราจานใช่ไหม
เออ
หิวมากเลยอ่ะ
หิวมากรอจานแล้วก็ไปป่ะอนันตรา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอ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 ดูดูนะดูนะ ดูดูดู
เขารู้หรือเปล่าว่าไลฟ์อ้ยู่
อุ ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
ไม่ดูไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วผมปิดแล้วทุกคน